โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสะแก้วบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะแก้วก็ได้ มีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ได้ฝากเงินมาให้สาวแก้วจำนวนหนึ่งได้ซื้อของกินมา เพื่อนสาวต้อยว่าซั่นเนาะสาวแก้วก็ได้ซื้ออ่า ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อิหยังนี่บ่สุก โอ้ซื้อข้าวปุ้นซื้อหอยพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าอ่า ฟังมาก่อนเนาะ คือว่ามี เอฟ ซี ทางอ่าฝั่งไทยเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นเป็นอันมาอ้ายฮักของสาวแก้วเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คิดเอดูตนสงสารทางน้องต้อยเพิ่นที่ว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าซั่นเพิ่นก็เลยอ่าได้ฝากเงินมาให้แบบว่า ซื้อของอยู่ของกินมาแบบอ่าซุ่มนุมน้ำน้องเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าย่านว่าน้องเพิ่นเหงาอยู่คนเดียวว่าซั่นเนาะ โดยโอเคพี่น้องก็สิเอาของเข้าไปเฮือนเพิ่นก่อน โอ้ยข้อยสิหิวได้อยู่บ่นี่ อ่า ซื้อหอย ไปเข้าไปเลยเนาะพ่อพี่น้องเข้าหาน้องอ่าต้อยเพิ่นก่อนว้า แต่ว่ายังบ่ได้โทรนัดได้นี่จักว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้ อืม ซื้อของหลายๆอย่างอยู่ โอ้ยบ่แม่นเบิดเท่านี้ได้นี่ <laughs> น้ำกระตารถก็ยัง แต่ว่าบ่มีมือถือได้เดี๋ยวสิมาเอา ผู้ใดนอนเอาดูรวยอยู่
อะไรเลย
คนเท่นกับคนอะไร
เล่นเล่นง่ายกว่าปกติจะมีแบบว่าสรุปไปแท้ มีความกระโปงได้แล้ว มีกระโปง
อ่า ซื้อของหลายๆอย่าง โดยเนาะมื้อนี้ก็ได้ของมาให้ทางน้องต้อยเพิ่น มากินซุ่มนุ่มอยู่เฮือนเพิ่นเนาะโดยอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ โดย
ได้อย่างได้มากิน
อ่ามื้อนี้ก็ได้ข้าวปุ้นมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนสาวต้อยเพิ่น ให้เพิ่นลงมือเองเด้อมื้อนี้ลงมือสู่กินเด้อเด้อ
ย้านบ่แซ่บปานใด
อ้าว
กินดิ
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นปานใดแหล้วเนาะย้านบ่แซ่บ
โอ
อืมกินน้ำกัน
เอ้าโซ่สีมือ
้ เนาะโชว์ฝีมือลองเบิ่ง
แม่น
เอาแก้วบ่ซื้อมาทั้งเอาแก้วบ่
โดย
อ๋อ
ซื้อของมาฝากคนหลายดีเนาะ
แม่น
ลึกเลยเนาะ
ก็มีหลายๆอย่างอยู่
จาก สิเฮ็ดเมนูอะไรกินกับปุ่น
พันกระปุ่นบ่
ก็ยังบ่ฮู้คือสิแม่นพันเนาะสะต้อยเนาะมีหอยเนาะ
มีหอย
เป็นอะไรเช่าหรือบ่
เศร้าแล้วแต่ว่ามันยังคันเลย
ยังคันอยู่
ยังคันแบบมันตุ่มมา
เป็นยัง
เอ้าเฮ็ดได้ไดเอ้าลูก
เอามามาขึ้นมานี่ก่อน
ไม่อยากขนมเลยขึ้น
ให้คอยกะคันว่ะให้คันนำแม่
อันผู้ใดคันน้ำเมนั่น
เจ้าติดน้ำเมบ่เจ้าคัน
แบบว่าอันเฮาตัดใหม่มาเฮ็ดละหัวแล้ว
ไม่ยังไม่กิน
ให้ให้สิเอานี่
เบิ่งเบิ่ง
เอาตัวไหนลูก
นบก่อนนบก่อน
อืม
นบก่อน
เออว่าได้ได
ขอบใจ
เด้อใจ
เออเด้อ
ให้สาวต้อยนั่งก่อนก็ได้
นั่ง
นั่งก่อน
นั่งลูกนั่งก็แม่
นั่งนั่งนั่ง
ถามเรื่องราวเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนไล่เติบสาวแก้วเฮาก็ได้พี่น้องเนาะอืม
เราบ่ได้ไปหาน้องก้อยก็โอ้ย
เจ้าเอาไปนั่งน้ำเพิ่นก็ได้
จนว่าลืมเนาะ
เจ้าเดือน
สองแล้วจักเคยว่า สองเดือน สองยังดิเออ
เจ้าก็เอาออกรถแพนั่นอืมบ่เป็นหยัง
ได้ได้บ่
บ่อาย
ยัง
มาแบบนี้คือต่างที่เราคืออายกล้อง
แต่ก็คือว่าบ่ได้เนาะ
คุยกับเจ้า
อ่าเป็นจังไดกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
อืมกินกันหยังเด้มื้อนี้
ทอดไข่
โอ้บ่อยละอืมไผทอดให้กิน
แม่แม่โต
แม่ต้อยเออบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ชื่อเจ้านะอืม
อ้ายบ่ไป
อ้ายบ่ไป
ก็เลยบ่ไปนะ
เป็นหยัง
ได้เป็นไง
ไป
ไปปลูกมัน
อ้ายไปปลูกมันบ่ดิ้นก็ยาโทรศัพท์น่ะวางไว้เออ เป็นจังไดอันว่ามีอยู่เฮือนอยู่ชาติน่ะมีของน้ำของในอยู่บ่
ยังบ่มีแหละ
ยังบ่มี
เอ้า
เนาะ
เวลา
เห็นอันดินบล็อกอยู่
มีแต่ดินบล็อกแล้วบ่มี
ให้ช่างดินบล็อกมาซะ
แม่
มีแต่ดินบล็อกก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะมันบ่ครบ
มีแต่ดินบล็อกกับทอ
โดย
ยังหมู
คือว่าหาไล่เงินมาทีละหน่อยได้ซื้อมาทีเล็กทีหน่อยบ่
โดย
โอ้คือเพิ่นซื้อมาทีละหน่อย ยังบ่มีเงินซื้อคันสิอ่าจ้างสร้างก็บ่มีเงินอืมไปทีละเล็กละหน่อยมาซื้อทีเล็กทีละหน่อยโฮมไว้เนาะ
อันบ่นั่งในนี่มันเฮือนเลยเฮือนเจ้าเองเลยบ่เนี่ย
เพื่อนแม่
เฮือนพ่อเฮือนแม่
โอ้เฮือนเจ้าก็ยังบ่มี
ยังบ่มี
อยู่นำแม่
คือว่าแล้วลูก
เบิ่งแน่คันยืนยังบ่วิดฮอดหัว
นี่บ่ต้องนั่งเอาอันนี้ก็ได้
แม่น
จำหัว
มันต่ำเนาะคืออยากยกอยู่บ่คืออยากเฮ็ดใหม่อยู่บ่
ยกขึ้นก่อพื้นเนาะ
เขาว่าเฮ็ดก็ไม่ใช่เฮ็ดแม่นเฮ็ดหลังนี้บ่ โตเติมหลังนี้ ยกขึ้นใช้ชาวดินบ่ถ้าว่ามี สมมุติ
ได้ก็สาธุแล้ว
โอ้ ถ้าว่ายกขึ้นใช้ชาวดินนี่งามในเฮือนเพิ่นนี่
แม่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อพื้นเนาะ
ก่อพื้น
เป็นเฮือนสองชั้นเอาเลย
จ้า
เพราะว่าอันนี้เฮือนเพิ่นมันก็ต่ำเนาะเอาเวลาเฮาย่างมามันก็จู้หัวได้นี่ค่ะ
ใครดอกน้องเฮาน้องต้อยเฮาหาเงินเก่งอยู่
แม่
<laughs>
เก่งแล้วลูกสามคนเนาะ
โอ้ว่าจังใดคือได้ยินข่าวยินข่าวว่าไม้น้ำเกี้ยงกินเป็นจังใด
ก็ใกล้แน่แล้ว
ใครแล้ว
ดีกันแน่เนาะ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดได้จังให้มันกินนะ
ไปทางไห้ทางชวนนี่แหละมันก็เลยแบบ
บ่จักว่า
กินนะบ่จักตัดมาเฮ็ดละหัว
บ่จักต้นมันอีก
บ่จักประเภทไม้
ตัดจนว่าแบกพุ่นน่ะ
เราจะไม้อย่างเอาโลดนะ
ได้ไม่เบรกมาพี่บ่มาเฮือนนี่บ่
แบกมาให้ทิมอยู่อัน
ไว้ตอนนอกเขาจะไปเบรก
ลองมึงบ่
ทดสอบเบิ่ง
อ๋อโดย
เขาจะไปทดสอบเบิ่ง
ก็แล้วก็อันลูกได้สากินคือกันบ่ลูกอะ
กินผู้นี้กิน
อืม
กับผู้ชายนะกินผู้นี้บ่กินผู้นี้
เอาเป็นยัง
เอาเนื้อ
เจ้าบ่ได้แบกนะแม่บ่
เนื้อหนังมันบ่คือกันเด้
แบ กอยู่
แบก
แบกอยู่
ซอยกันเฮ็ดเบิดทุกคนจังได๋
โดย
ว่าเนื้อ
แม่แต่ว่าบ่
มันก็บ่
นั่งมา
คือข่อยนอนเกลือเอากับบ่กิน
น้องนั่งมาเนาะ
ขี่รถจักรข่อยน่ะ
เอ้าจะมีรถจักรบ่ โอ้
หน้า
โอ้ โอ้รถจักร
รถจักรไผ
รถจักรของคุณ
โอ้เกี่ยวรถจักรของเจ้าบ่มีบ่ บ่ได้มีรถ
อยากได้บ่รถจักร
อยากได้บ่รถจักรนาง
อยากได้
โอ้
เจ้าเจ้าอยากได้หยัง เจ้าน่ะ
อยากได้ รถถีบ
โอ้
อยากได้รถถีบ
เอายังบ่มีรถถีบบ่ลูก
ที่โรงเรียนบ่
ได้สิขี่ไปยังรถถีบน่ะ
ขี่ไปโรงเรียน
โรงเรียน
โอ้
ไกลบ่โรงเรียนเจ้า
ไกลเติบบ่โรงเรียนน่ะ หึไกลเติบอยู่บ่
ไก่
โอ้อันผู้นี้ได้ซะ
นั่งดี
บ่เจ้าลงแล้วโรงเรียนน่ะผู้นี้ก็ โอ้ลงแล้วเนาะ อืม
แต่ว่ามื้อนี้อ้ายเพิ่นบ่พาไปบ่
ๆอ้ายบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้ขาดหลักๆก็คือสำคัญก็คือห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำบ่
เออห้องน้ำเนี่ยตัวสำคัญ
กับน้ำสาง
กับ
เอาน้ำสร้างก็บ่มี
เอ้า
เอาอาบน้ำจังได๋
เราเจ้าใส่ได้ซะ
ใส่น้ำปลา
โอ้เจ้ายังใช้น้ำป้าอยู่บ่น้ำสร้างนี่ได้
แบบว่าถ้าว่าเฮาเจาะเจาะเอาเลยบ่หรือว่าขุดเอาทางนี้นะ
เอานะ
มันต้องใส่คุดเอาเพราะว่ามันเจือน
โอ้ทางเอานี่บ่ได้เนาะ
ได้เป็น
ขุดนี่เฮาจ้างเขาบ่
โดยจ้าง
จ้างแบบใดล่ะจ้าง
จ้างแบบเป็นเม็ดละพัน
เม็ด
เม็ดละพัน
เม็ดละพัน
จักเม็ดบัดนี้
พันบาท
เม็ดละพันบาท
เดี๋ยวว่ากีบนะเขาสิจ้างให้นี่จะสิบเมตรนี่
ก็มีคนขุด
มาได้เลย
เช้าเม็ดก็ได้
อ่าความลึกมันจักเม็ดบัดนี้
ก็บ่ฮู้ประมาณสิบกว่าเมตรนะมั้ง
สิบกว่าเมตร
แต่ในหมู่บ้านนี่ก็เจ้าขุดจักเม็ดก็
ประมาณสิบห้า สิบหกเมตร
อืมกับถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสิบสอง สามพันเนาะ
โดย
ประมาณ
หมื่นกว่าบาท
กว่าบาท
ก็ต้องใส่คุดเอาอย่างเดียว
บ่ได้กินแล้วเขาเนาะกูจะได้เงินหมื่นกว่าบาท
แบบเจ้าเอากับบ่ได้เนาะคือว่าบ้านนอกนี่
ขุดเอา
ขาดทั้งน้ำ
อ่าขุด
ทั้งห้องน้ำ
แบบว่าทางทาง
โอ้ สองอย่าง
หลายอย่างอยู่แต่ว่าหากจุดหลักๆก็คือน้ำเนาะ
น้ำกับห้องน้ำเนี่ยจำเป็น
กับทางน้องเฮาบัดบ่มีเงินเนาะ
แม่นเพราะว่าน้ำนี่มันก็สิหนักแน่เพราะว่าเวลาเฮาใช้ตลอดได้น้ำ
แม่นยามฮ้อนสิแฮงคักแล้วเนาะ
แม่นยามร้อนนี่โอ้
ปักเสื้อผ้าดำ
แฮงเก่ง
มานี่
เพราะว่ามันร้อนก็ต้องอาบน้ำเนาะนะ
อีก
อืมหาบเอาบ่เอามาแต่เฮือนป้าน่ะ
ก็เป่งมาเนี่ยเพราะว่าใส่ได้น้ำเพิ่น
โอ้
ใส่ได้น้ำเพิ่น
โอ้โดย
บัดนี้ออกกันเป็นเดือนบ่ออกค่าพื้นค่าไฟบ่หรือไง
ก็แบบว่าเฮาเฮาใส่น้ำเพิ่นแล้วเฮาแบบว่าไอ้จ่ายค่าไฟเองอะ
อ๋อเขาจ่ายค่าไฟให้เพิ่น
โอ้
แต่ว่ากับน้ำ
แบบว่าไฟเฮาเองนะแบบว่าเพิ่นให้ใส่
เฮาต่อไป โอ้มันเป็นสร้างเขาต้องเอาใดภายใดมันก็ได้เนาะ
โดย
อืมโดยโดย
อืมเอาแบบนี้ชูว่าทางนั้นก็เปิดที่นี่บ่ก็เปิดมันบ่ไฟมันบ่ช็อตกันบ่
ก็บ่ช็อตเพราะว่ามัน
เอาใดภายใดมันเด้
โอ้เป็นใดก็ไฟของมันนี่ก็ใช้ใดนำกันนะ
แต่ว่าน้ำสั่งอันเดียวกัน
เออน้ำสางกันเดียวกัน
น้ำสร้างมันสิกว้างเนาะ
เออเอาใด
โอ้น้ำสางโล
แม่นใส่ท่อ
เพราะว่าอยู่พี่เพิ่นสิเจาะแบบบาดาลบ่ได้ มันเป็นดินทรายเนาะ
น้ำเจือน
มันเจือน
คู่เฮือนบ่
ผู้เฮือน
ผู้เฮือน
เอ้าข่อยว่าเว้าตะกี้ข่อยว่าเจ้ามีน้ำสร้างน้ำใส่แหละ
บ่มีแล้ว
อืม
แต่ว่าคนในหมู่บ้านนี่บ่เจาะอัน
ขุด
ขุดช้างนะ
ก็แม่นคนในบ้านนี่แหละ
โอ้
เพราะว่าเฮาก็จ้างเขาเจ้าอะนะ
ใครอยู่ได้เนาะถ้าว่ามีเงินพี่น้องเอ้ย
โดย
ไฟเบิด
คันบ่มีก็ขุดเองเนาะ
โดยคันคันมีบ่พูดก็สิพูดเอง
โอ้
พอกระเฒ่าแล้วนะ
เนาะก็บ่มีผู้ชายแน่เนาะโอ้ถ้าว่ามีอ้ายมีน้องผู้ชายแน่เพิ่นก็ใช่
เจ้านี่ลูกเดียวบ่
ไอ้น้อง
ลูกเดียว
โอ้ลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียว
ในหมู่บ้านเจ้าบ่ได้บ่ได้เจาะเจาะน้ำบาดาลบ่จ้ะต้องขุดเอาบ่
ก็มีแต่ขุดอัน
เจาะบ่ได้บ่
เจ้าบ่ได้เจือน
โอ้
เป็นเจือทรายบ้านทราย
เจาะแล้วมันสิ
เจาะลงไปแล้วมันอุดตันหมักเสียบเลย
อ้าว
หมู่บ้านนี่มีแต่ขุดเอาจังไหนเนาะ
ขุดเอาขุดหลังคาเฮือน
โอ้
หมายว่าจังใดเลยสาวแก้วบ้านเฮาบ่นี่มา
วันนี้ก็มีแต่มาอ่าซื้อของอยู่ของกินมาให้น้องเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเนาะ
โอ้
โดย
มีหยังกระปุ้น
แม่นมีข้าวปุ้นแน่
มีหอย
มีหอยมี
หอยยังนี่
ก็บ่ฮู้คือกันฮู้แต่ว่า
หอยแครงบ่นี่
คือหอยแครง
เออน้องหอยแครง
จักเป็นน้องเป็นเอื้อยเลยเนาะบ่จักคือกัน
น้องหอยแครง
โดยโอเคเนาะมื้อนี้ก็ ทุกคนเลยเนาะเฮาก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ทาง น้องต้อยเพิ่น มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ แต่ฝากกับบ่แม่นซื้อแต่อันนี้เพิ่นก็มีเงินนำจำนวนหนึง อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย คือว่าเพิ่นเป็นอ้ายฮักของสาวแก้วเนี่ยเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม มื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้ฝากมาให้อยู่ เงินอยู่สองพันบาทเนาะพ่อพี่น้อง ก็มีเงินอยู่สองพันห้าร้อยบาท แต่ว่าเฮาก็เอาไปซื้อเครื่องนี่แล้ว ก็ยังเหลืออยู่สองพันบาทสิให้ทางน้องต้อยเพิ่นไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ โดย โด
ก็ขอบใจเด้อทางที่โอนมาให้กะ
ย โดย
ดีไม่แห้ง
นบมือพร้อมแล้วว่า
เด้อนบมือเด้อ
นบมือขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่
นกไหมลูกลูกกับนกน้ำได้
นบเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
ลูก
เออพาเฮ็ด
ขอบใจเด้อสาธุผู้ที่ผากันมาแต่ไทยกะให้อ้ายให้น้องกะขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดชูโขงทุกคนที่ผากมาให้กะให้ห่างให้มี ไปเมื่อหนาเด้อสาธุ
เออ
โดย
สาธุ
เดี๋ยว
ทางน้องต้อยเพิ่นกะแบบสั้นๆแบบ อีกเป็นอะไร
แบบลอยๆนะบ่ได้กินข้าว
เอ้ายังบ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้ข้าวเที่ยงแล้วบ่
ข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
เอ้าคือว่าทอดไข่บ่กินนี่
ทอดไข่
ให้ลูก
กิน
อืม
อ่ะเป็นจังไดความรู้สึกของน้องต้อยมื้อนี้เนาะ
ก็ดีใจที่อันเอื้อดองมาอย่าง
บ่แม่นคำที่ว่าอันเพิ่นฝากเงินมาให้หั้นนะ
ก็ภูมิใจก็ขอบใจหลายๆที่แบบ มาช่วยเหลือเนาะ
โดย
ยากก็สาธุก็ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเบิดผู้ผู้คนเอื้อน้องก็ได้
โดย
เพิ่นอีดูอีตนก็ได้
เนาะ
คือแบบสั้นๆทั่วๆนะข่อยก็ได้ถามเพิ่น
เพิ่นก็เว้ากับของกับค่าได้
แม่น
เพราะเพิ่นก็บ่เคยได้เงินแบบนี้จักเทื่อบ่ล่ะ
โดยตื่นเต้น
เป็นครั้งแรกบ่นี้
บ่เคยได้เงินแบบซี่บ่
โดยบ่เคยได้
เต้นคอยบ่ได้เต้นแฮง
เต้นแห้ง
เต้นแฮงเต้นแฮงจนว่ายังบ่
ดงดงดงแล้วเต้นแฮงนี่
แบบว่าจนแบบว่า เว้าความรู้สึกอยากว่าอยากเว้านิดนึงแต่ว่าออกมานิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นดีใจ
จ้า
เพราะว่าบ่มีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้จักเทื่อ
บ่เคยได้บ่เคยถึกสะพาย
บ่เคยได้
แม่น
ทางเจ้าแก้ก็อวยพรให้เพิ่นในเด้อเนาะ
โดย เนาะทางเฮาก็บ่มีหยังได้เนาะมีแต่คำอวยพรให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะ อ่าอ้ายเพิ่นให้มาซ้ำนี่ก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า อ่าเรื่องหน้าที่การงานเพิ่นก็ขอให้ไปราบรื่นไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเด้อเนาะโดยสาธุ โดย เป็นจังไดลูกดีใจบ่
บ่บ่งือหัวเลยลูก
โดย
เว้าได้
จะโลเอาเลย
โด
ดีใจบ่อีล่ะ
โดย
เอ
เออจังสั้นไหม
เพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเพิ่นน่ะอ่ะเฮาก็สิให้เพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
โดย
โดย
ก็สิได้เฮ็ด
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้น่ะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นน่ะอยากกินข้าวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้อดถ่าบ่นี่น่ะ
โอตา
โอ้
บ่แม่นโอตาบ่มีแนวกิน
โอ้บ่มีเฮ็ดแนวกิน
โดย
โอ้
ยิงยิงกับบ่มีเนาะเลือกเดียวที่
บ่มีแนวกินเพิ่นว่าก็เลย
เลยบ่มีแนวกิน
อดกินก่อนโดยไข่ก็มีก็บ่หลายก็เลยให้ลูกกินก่อนเนาะโดยโดยอ้าวโอเคเนาะพี่น้องก็สิได้ลาทางสตอยเลยเนาะโดยอาสบายดีเด้อ
อ่ะสบายดี
โดยสบายดีป้าลุงก่อนลูก
สำหรับ
สบายดีลูก
สบายดี
โดย
โดย